หมาไม่รักเราเลย
คือข้าเรียกชื่อเจ้าแบบนี้จนติดปากแล้วล่ะคุณเต้เอ๋ยข้าขอเรียกไปเรื่อยๆเลย
โอ้
มันได้แบบนี้เว้ย
ไม่ได้เสียง
ไม่มีการเป็นเวทกันแต่ข้าก็ยังจะเรียก ปวดหัวกับตัวจริง
นั่นแหละ
ไอ้ lucky block ที่มันกลับหัวนี่คือไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่อะเพราะล่าสุดเปิดปุ๊บโดนไฟเผาตายค่ะ
ไม่ตายหรอกพี่
เพราะส่วนตัวข้า
ขุด lucky block ได้ lucky block อันนี้อย่างชอบเลยแล้ว มันนึกอยากจะ random อะไรก็แล้วแต่ อยู่ไหนวะ
เจ้าบังอาจมากนะที่ยิงข้าผู้นี้
อยู่ไหนกันนะ
บังอาจยิ่งนัก ไม่โดนข้าหรอก
อุ้ยเกือบ
ไม่โดน
ดูดูดู
ไม่โดน
โอ้ย ต่อยาก จะไปแต่ละฝั่งทีก็แบบยากลำบาก ส่วนใหญ่เครื่องมันชอบมีปัญหาไง โอเคมาแล้วมาแล้ว ชวดเรียกอีกแล้ว
ลูกเมท
I am ไม่ชอบ
ข้าล้อเล่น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 
นี่กดปุ่มนี้แล้วก็เป็นภาษาชิกะดุปัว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 อาชิกะดุย
ข้าเป็นฟูรี่
ไอ้เฟอร์รี่บวกแซน
และข้าจะเขมือบเจ้า
ซึ่งเป็นมาสของช่องเราเองเป็นมาสของช่องเรา โกลสโคปเรียบร้อยแล้ว
วันนี้แหละพวกเจ้าจะโดนข้ากิน สมองไปแล้ว
เจ้าหมาน้อยมาอยู่กับข้ามา
ด่านนี้
มันช่างกว้างดีเหลือเกิน
ใส่ชุด
อย่าโดนไฟล่ะ
ไปตีกันอยู่
ฝั่งนู้นกันเหรอ
สวัสดีลูกเมตรสวัสดีลูกเมตร สบายดีไหมสบายดีไหม ข้าเห็นเจ้าตีกันอยู่ฝั่งนี้ข้าเลยมาเยี่ยม อ้าว ข้าว่านะหูฟังของ คุณเตเขาน่าจะมีปัญหานะเพราะว่าข้าไม่ได้ยินอะไรเลย เดี๋ยวข้าตอบแชทแป๊บ โอเค พอดีเลย เสียงนี้มัน น่ากลัวจริง อืม
ไม้ หาไม้
พวกเจ้าเล่นอะไร
ไม้ไม้ไม้ แล้วก็เข้าไปที่ ห้องแล้วก็ครับ ไป
โดนไฟตัวเองไปซะ ไม่ถึง
คนมา
ไวโซเทียน ไวโซเทียนทำอะไรกัน ฮะ ทำอะไรกัน ไปแล้วไปแล้ว ของข้าไม่ครบไปแล้ว เดี๋ยวมาข้ามาข้ามาคือเสียงข้าไม่ได้ยินเลยเลย
ใบ ตักน้ำ
พวกเจ้าอย่ามัวเล่นกันเพราะตาต่อไปข้าจะไม่เล่นแล้ว
Hello มาเร็ว โอ้ยเชิด โอ้ย มันเดิน นี่
เฮ้ยน่าอิจฉาจริงๆหน้าลงไปตกเทพ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไม่มีอาวุธเลย
เสียดายนะทำไมไม่ตีใครตายล่ะเจ้าจะได้มีอาวุธ
ได้ขนูเฮ้ยขนู เฮ้ย
แต่ของไร้ค่า แอบก่อน
ไร้ค่าเงินเหรอ
อุ้ยไร้ค่าโอ้ไร้ค่า
ไม่นะหอกโพไซดอนหอกของข้า
ฮัลโหลโจโจ้
หอกข้า โพไซดอน
ฮัลโหล
โอ้ย
มีบล็อกเปล่าวะไม่มี
ไปเอาหอกโพไซดอนสิ
ไม่มีอาวุธไม่มีบล็อกไม่มีอะไรเลยอุ้ย
หอกโพไซดอนปักอยู่ตรง
ฮัลโหลฮัลโหล
หน้า ไปเอาหอกโพไซดอนไปเจ้าจะได้มีอาวุธเร็วไปเอาหอกโพไซดอนเร็ว
มีคนออกเกมเลยสู้นานเกินไปเหรอวะ เดี๋ยวลืม เอ้ยอยู่เอ้ย
เมื่อไหร่เกมจะจบ มาเร็ว
ผมข้าว่าเกมไม่จบง่ายๆหรอก กว่าเกมจะจบน่าจะชนะเสร็จๆเพราะว่าผู้เจ้าตียังไงไม่ตายสักที
แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน สำรวจ มาไหม โอ้ยงามไส้
ปาเลย เข้าไปใกล้ๆแล้วก็ปาเลย แล้วก็ไล่ตบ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 
โล มายังวะ
ศัตรูอยู่ฝั่งขวา
อู้ เกือบ โอ้โหหูฟัง
รีบฆ่ากันสักทีเถอะข้าอยากเล่นแล้ว
Come on มายังวะ ถ้ายังไม่มาจะไปเปิด lucky block อันอื่นนะ
ศัตรูอยู่หลังเจ้า
อุ้ย ตกใจ โหล
รีบฆ่ากันเถอะข้าขอละข้าไม่ได้เล่นสักทีเนี่ย ขอวินไปแล้ว เมื่อไหร่พวกเจ้าจะตีกันเสร็จเนี่ย
ฮัลโหล
ข้ากับโทมัสแคทนี่เมื่อไหร่จะได้เล่นก็ไม่รู้
อุ้ยไม่ดู
รีบฆ่ากันเถอะข้าขอละ
แมน
ในที่สุด ตอนนี้เรามีแก๊งฟูรี่3คนเรียบร้อย แล้วก็มีคนอยู่คนเดียว
โอ้ my god เราไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วเหรอ
ผมไม่รู้นะ
30 นาที แต่ทำไมมันวงเล็บ20 นาที
ข้าไม่ได้เล่น
นุ
What the flag อะไรนี่อ่ะข้าต้องมาดูผู้เจ้าเล่นอีกแล้วเหรอ
ขอไปหนูฟัง
พี่ทำอะไร
ข้าไม่ได้เล่นเลยตายเถอะ
ให้อยู่
อย่าทำ roommate ข้าอย่าทำ roommate อย่าทำร้าย roommate ข้า
อุ้ยเป็น
โทมัสนี่ข้าออกแล้วนะข้าเริ่มหัวร้อนแล้ว
แต่ว่าจะหยุดไลฟ์แล้ว แต่เล่นอีก
เพราะอะไรเหรอครับทำไม
เพลินดีมันเพลินดี จริงๆนะมันเพลิน
อ๋อโอเคได้เลยแล้วได้เลยแล้วอ๋อในที่สุด NPC มันแต่อย่างน้อยก็มีของกินแล้วก็แอปเปิลทอง
ซุปเปอร์เกลือ
ซุปเปอร์เกลือ
ซุปเปอร์เกลือนั่นคือ
เกลือ
ขุด lucky block ได้ lucky block ไม่ขุด lucky block แล้วได้หมูมากกว่ามีอะไรเลยงั้นก็
เค็มไหม ครับ
มีอะไรบ้าง
ข้าไม่มีอะไรเลยนอกจากธนู ธนูเนี่ยนะข้าไม่เก่งธนูเฟ้ย
วิเกย อุ้ยหมาตกใจหมด ไป
ธนูเวน
ข้างงซะเหลือเกิน ได้ดาบแล้วได้ดาบแล้ว
โว้ย ทอมมันดักเลยนี่หว่า
โอ้โหได้ดาบมาเพิ่ม
ไม่
ขอร้องเอ๋ยจงมีกรอบเพชรเอ๋ย
อะไรนะเออ
อ้าว
อ้าว
พอวัดไปแล้ว
พอวัดแคทไปแล้วอ้อยแล้วข้าโดนอะไร
อ้อยแล้วข้าโดนอะไร เอาล่ะดูซิว่าข้า
เอาละไหนดูซิ
โอ้โห
หมาเหี้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย
อย่านะ
ชื่อใกล้มากเลย
อย่ามานะ ยังไม่มีอาวุธ
พวกเจ้าทำอะไรกันปะ
เล่นหมาข้างบนครับ
เดรัน ฮัลโหล Hey guys
โอ้ hey guys what the hell
ค่อยๆตอบบล็อกไป
ไปไม่มีเด้
เฮ้ย
ไป
หมูเอามาทำไม ได้เวลามาตีเหล็ก
อุ้ยอุ้ยตก
ตีเลย
พวกเจ้าตีกันไปเลยข้าไม่สนข้าขอตีเหล็กก่อน ข้านั้นต้องเตรียมอุปกรณ์พร้อมไม่งั้นถ้าของข้าไม่เต็ม
ใส่น้ำเร็วไป แน่ไอ้แกไอ้แกคุณ lucky block ได้ lucky block ว้า โอ้
พระเจ้าประทานพรแล้วประทานพรให้ข้าแล้ว พระเจ้าประทานพร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้า ไปอีกแล้ว โอ้เรียบร้อย จ้าแต่โอ้ย NPC
ถ้าเกิดผม
ไปฆ่าไปเลย
ร้องเพลงปิดไฟใส่เกียร์อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเซ็นเซอร์ใส่เกียร์ไอ้นี่ก็ยังไม่หยุดเล่นนะเราเนี่ย
ให้ไม่ได้เยี่ยงเลย
เดี๋ยวกันนะ คือให้เราเปิดอะไรซ้ำๆนักหนาสุดท้ายเราก็ได้ potion มา บล็อกไปพอ นั่นไข่ ไม่รู้ แต่สองคนนั้นกำลัง PVP กันอยู่ซึ่งเราจะไม่เป็น
โทมัสโดนไวโซเทียนฆ่าไปแล้ว
ไม่มีอาวุธครับผม ไม่มีอาวุธครับ
จริงๆนะคือเดี๋ยวนี้อะไรไม่รู้ อาวุธหายากเหลือเกิน ฮัลโหล
ว้าย
ตกใจ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาลูกเมย์อย่าเพิ่งมาลูกเมย์อย่าเพิ่งมาข้าตกใจ ข้าตกใจข้าตกใจหมดเลยอะ
เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ไอ้นี่ลูกเมย์แกนี่ร้ายนะ ร้ายร้ายร้ายแกมัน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 ร้าย
รู้นะว่า
ไปแล้ว
มีคนมาข้างหลัง
คนไหม มัม
อยู่บนสะพานนานไม่ได้เดี๋ยวคนหลอย ไปละ เอ้า what the fuck แป๊บหนึ่งนะ ก็ขอพอไปเพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมไปกดซับกันด้วย และ แล้วก็ไป
อย่าลืมไปกด sub กดแชร์กด subscribe นะครับ
ฮะกด sub กด sub กดแชร์กด subscribe มันไลค์ไป
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
โอเคฮะ
ก็อย่าลืมไปติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามในออมเล็ตนะฮะไปแล้วปุ๋ย